สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวัลย์ สิงห์คำวงศ์ เลขที่ 29 ชั้น ม.3/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐานมน ปัญญานนท์ เลขที่ 27 ชั้น ม.3/3 ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเมนูอาหาร
เป็นอะไรมาติดตามกันเลย วัตถุดิบในการทำแกงผักปั๋งมีเก้าอย่างดังนี้ 1. ผักปั๋ง 2. มะเขือเทศ 3. พริก 4. กระเทียม 5. หอมแดง 6. ตะไคร้ 7. แหนม หรือบ้านเราเรียกว่าจีนส้ม 8. เกลือ 9. ผงชูรส ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกใส่พริก หอมแดง ตะไคร้ กระเทียม ลงไปตำ ขั้นตอน 2 ใส่เกลือและชูรส มาตำกันเลย พอตำเสร็จแล้วมาดูวิธีแกงผักปั๋งกันเลย มาดูวิธีแกงกันเลย ขั้นตอนในการแกง พอน้ำเดือดก็ใส่พริกที่เราตำ ต่อไปให้ใส่ผักปั๋งที่เราเตรียมไว้ ต้มให้พอเหลือง มะเขือเทศตามลงไป ต้มให้พอสุก ต่อไปใส่แหนม หรือบ้านเราเรียกว่าจีนส้มนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปปรุงรสด้วยน้ำปลา และน้ำปลาร้า สุก ดูหน้าตาและไปชิมกันเลย
น่ากินกันไหมเอ่ย เรามาชิมกันเลย
อร่อยมากๆ ค่ะ
อร่อยมากๆ เลย เป็นไงกันบ้างคะ กับเมนูอาหารของเราในวันนี้
สามารถติชมในเม้นต์กันได้เลยนะครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ